สวัสดีครับ อยู่กับผม MADUSITV นะครับ วันนี้ผมจะมาระบายเรื่องอะไรสักอย่างนะครับ เกี่ยวกับเกม Cyberpunk นะครับ เออ กูไม่เล่นแล้วนะครับ กูจะไม่เล่นเกมมึงละ วันนี้วันที่สิบนะครับ กูสั่งของไปนะครับ เออ แต่ยังไม่มาส่งนะครับ เออ ครูขอระบายหน่อย ไม่เล่นแล้วครับ ไม่เล่นแม่งแล้ว กูว่าจะเล่นแล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ ผมว่าไม่เล่นแล้วนะ มึงจะมาส่งกูก็ไม่เล่นแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวกูจะถ่ายคลิปแบบทิ้งถังขยะให้ดูเลยมึง ไม่เล่นแล้วนะ วันที่สิบมึงยังไม่มาเลยนะครับ อืม แบบกูไม่รอละ เออ กูไม่อยากหัวร้อนกับมึงละ เออ กูไม่เล่นละนะ ไม่เล่นเกมมึงละ Cyberpunk นะครับ กูไม่รอมึงแล้วนะ เรามาเล่นเกมกับ เอ่อ Hunt Showdown นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าวะเนี่ย เป็นเกม เป็นเกมคาร์บอยล่าปีศาจนะครับ <laughs> ใช่หรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละนะ เราลองไปดูในเกมเป็นไงนะ ไป เรามาดูดิว่าเกมนี้มันมีอะไรให้เราเล่นบ้าง กดตัว E ค้างเพื่อสแกนหาอะไรบางอย่างที่ผมไม่รู้จัก บอกเลยนะว่า Cyberpunk นะ ไม่เล่นแล้วนะ เพราะว่า Pre ไว้ตั้งแต่เดือนสองเดือนที่แล้วนะครับ แล้วแล้วแบบยังไงอ่ะ มันบอกมันจะเปิดให้เล่นเดือนที่แล้วหรือเปล่า หรือว่าเดือนไหนว่าจำไม่ได้ละ เออนึกว่าจะได้เล่นนะครับ แต่วันเนี้ยวันที่สิบแล้วนะครับ กูก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ Pre ไปแล้วนะครับ แล้วก็สั่งไปแล้วนะ มาส่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เออ ไม่ ไม่บอกเว็บดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันแจ้งกู <laughs> นะครับ ไม่เล่นแล้วนะครับ เออ Pre ไปแล้ววันที่สิบยังไม่มาเลยนะครับ โค้ดอะไรก็ไม่ส่งมาก่อนล่วงหน้าทางอีเมลก็ไม่แจ้งเตือนอะไรเลยนะครับ อืม แบบ อืม ไม่รู้ว่ามีคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าบ้านผมอยู่บ้านนอกนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ใน อยู่ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในตัว ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับ ไปอยู่ต่างจังหวัดบ้านนอกเลยนะครับ เออ ผมว่าไม่น่าจะได้เล่นอะวันนี้นะครับ วันที่สิบนะครับ น่าจะไม่รู้มันจะมาส่งวันไหนนะครับ แต่ผมไม่เล่นแล้วนะครับ ไม่เล่นละ เออ ไม่เล่นแล้วจริงๆด้วยนะครับ จะมาเล่นเกมอื่นแล้ว ไปเล่นเกมอื่นดีกว่า เฮ้ย เกมนี้มันมีอะไรให้เล่นบ้าง นี่ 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 กลางกระบาล กลางกระบาลเลย เฮ้ย มีตัวอะไรอยู่ในน้ำ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไร เฮ้ย มันเป็น เป็นอะไรของมันอะ เป็นไร ดิ้นทำไม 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 ตายแล้ว ตายแล้วเหรอ เกมนี้มันเป็น เอ่อ อะไรวะ จากที่ไปอ่านดูนะครับ แบบให้เราไปง่า ง่า <laughs> ให้เราไปล่าบอสหรือเปล่า หาเงินรางวัลนะครับ แบบล่าหลักฐานหา quest อะไรนะครับ แล้วก็ไปส่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไป เราก็ลองเล่นดูนะครับ รู้สึกว่าจะมีคนอื่นจอยเข้ามาด้วยนะครับ ในห้องเนี้ยที่เรากำลังเล่นนะครับ ก็ระวังตัวด้วยนะ แต่ Cyberpunk นะกูไม่เล่นนะมึงแล้วนะครับไม่เล่นมึงแล้วนะเออไม่ต้องมาง้อกูด้วยกูรู้ว่ากูไม่สำคัญขนาดนั้นไม่คนธรรมดาคนหนึ่งที่จะมาเล่นเกมหนึ่งเลยมีตัวเหี้ยอะไรในน้ำวะเนี่ย นี่นี่ตัวอะไรวะเอ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้ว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  นี่เป็นแผนที่นะผมไม่รู้ว่ามันมันคืออะไรไอ้ตัวอะไร สัตว์ แผนที่มันคืออะไรยังไงผมก็ไม่รู้นะผมก็มาเล่นเดินเล่นมั่วๆนะคือแบบ วันเนี้ยกะจะเล่น Cyberpunk เต็มที่คือแบบเออนึกว่าตื่นมาโคตรเช้าเลยครับวันเนี้ยแล้วแบบมันเปิดให้เล่นเจ็ดโมงแล้วนะแล้วแบบผมยังไม่ได้รับตัวเกมอะไรเลยนะแบบ ตื่นมากะแบบเอ้ยของต้องมาส่งภายในวันนี้แหละอาจจะแบบตอนเช้าหรือว่าตอนแบบไหนก็ได้ขอให้มันเป็นวันเนี้ยกูจะได้เล่นแบบ อย่างน้อยก็ขอให้ได้เป็นวันนี้นะครับแล้วแบบ ไม่มีวี่แววนะกูก็ไม่เล่นไม่เล่นแม่งนะถึงจะมาส่งพรุ่งนี้กูก็ไม่เล่นเลยมาเล่นกูไม่เล่นเออนะ ไม่รู้ว่ามีมีใครเป็นเหมือนกันไหมนะครับ ไม่ไม่ต้องมาด่าผมนะเออด่าผมก็ได้ด่าเลยนะครับว่าไอ้เหี้ยมึงไม่รอกันนี่มึงด่าด่าเลยนะครับพวกคุณด่าได้นะครับ ด่าเลยนะครับแต่ยังไงผมไม่เล่นเลยนะครับ คือแบบเฮ้ยมัน อย่างน้อยส่งก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันก็ได้นะครับเป็นเหี้ยอะไรวะคือผมไม่รู้ข้อมูลไม่ได้ศึกษาเหี้ยอะไรผมก็ว่าพูดพูดบ่นระบายความรู้สึกของผมในตอนนี้นะครับ ก็จะด่าก็ด่าได้นะครับหรือว่าใครอยากระบายในช่องนี้ก็ด่าก็ด่าระบายเออเหี้ยอะไรก็ทำไปเลยนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์ความคิดเห็นเป็นอิสระของคุณอยู่แล้วนะครับพิมพ์พิมพ์ไปเลยนะครับเออนะ เฮ้ยโอ้ตัวอะไรวะ พันกว่าบาทเนี่ยกูไม่เอาแล้วนะครับ กูกูเสียดายนะแต่ว่าช่างแม่งแล้วกูไม่เอาแล้วนะครับเออถ้ามึง ไม่ต้องมาส่งกูก็ได้นะครับกูไม่เล่นเกมมึงแล้วนะครับผมบ่นคลิปเนี้ยอาจจะไม่มีใครมาเข้ามาดูหรอกนะครับเพราะว่าช่องกากๆแบบนี้นะครับช่องไม่ดังแบบนี้ใครจะมาสนใจครับ บ่นไปก็แค่บ่นให้บ่นให้สังกะสีฟังนะครับเออนะ เหมือนแบบเรียกร้องอะไรไปก็ไม่เคยมีใครสนใจนะครับไม่เคยได้อะไรกลับมาอยู่แล้วนะครับคนที่แบบไม่มีใครรู้จักนะครับ <laughs> และไม่มีใครอยากรู้จักอย่างผมกูพูดอะไรเนี่ยกูกูเป็นอะไรของกูเนี่ยคลิปนี้ไม่ได้มาเล่นเกมให้คุณดูแต่อย่างใดนะจะเป็นคลิปมาบ่นนะครับมาระบายอารมณ์ในเกมนี้นะครับ ถ้าคุณหวังว่าผมจะมาเล่นเกมสนุกๆอย่าเลย ไม่ใช่นะครับ เปิดเปิดเปิด วิ่งเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมกูยังไม่พร้อมแบบนี้ กูยังไม่พร้อมสำหรับอะไรแบบนี้กูต้องฆ่าบอสเหรอ โอ้ยกูยังไม่พร้อมกูยังไม่พร้อมเดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ย ไอสัตว์ตัวอะไร <laughs> เดี๋ยว กูยังไม่พร้อมจริง กูไปแล้วกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยกูหันหลังไปดูหน่อยดิตัวพ่ออะไรงั่งงั่งงั่งโอ้ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ โอ้โห เป็นตัวนี้เองเหรอ เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอออกมามาแล้วเหรอ นี่นี่เป็นไง นี่นี่เอาเอา โดนไหมโดนไหมโดนไหม โอ้ยเฮียเฮียโอ้ยโอ้ยสัตว์สัตว์สัตว์วิ่งมาซะตกใจเลยสัตว์ ตามมาแล้ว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 เฮียโอ้ยเสียวสันหลังหมด <laughs> โอ้ยโคตรเสียวเลยเฮียกูไม่เล่น Cyberpunk ไรสัตว์เออคือกูไม่เล่นมึงได้นะแต่ถ้ามึงมาวันเนี้ยวันที่สิบนะครับ ถ้ามึงมาตอนไหนก็ได้นะกูจะให้อภัยมึงแล้วกูจะเล่นเกมมึงเออกูเป็นคนที่ไม่สำคัญอะไรนะครับแต่กูจะให้อภัยมึงแล้วกูจะเล่นเกมมึง นะบอกเลยว่ากูเป็นช่องเล็กๆช่องกากที่มึงคงไม่เห็นค่าแค่คนคนหนึ่งนะครับที่ซื้อเกมมึง แค่คนตัวเล็กๆนะครับแค่ขาดคนไปคนหนึ่งมึงคงไม่สะท้านสะเทือนหรอกนะโอ้ยเหี้ยคือเสียว <laughs> รักแท้รักคืออะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่ดุงกะดูสวยดี โอ้ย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 โอ้โอ้มาเลยมาเลยมาเลย โอ้ยเหี้ยตกใจหมดพ่อมึงตายสัตว์ โอ้ยเหี้ยเอ้ย เฮ้ยตรงนี้มันยิงได้ด้วย อ้าวอ้าวตายเฉยติดกับกูเฉยเลย โอ้โหตายเลยครับผมตายแล้วมันตายแล้ว <laughs> เป็นไงชนะแล้วมั้ยเนี่ย เติมกระสุนเติมกระสุนก่อน มาบ้านใครมาเห่าวะเสร็จไหนใครมาไหนดูหน่อยดิฮึบ เฮ้ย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 จะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว มันจะฟื้นหรือเปล่ามันกลายเป็นตัวที่อะไรกูเตรียมวิ่งแล้ว เฮ้ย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 โอ้มันหายไปแล้วโอเคกูนึกว่ามันมึงจะกลายเป็นตัวอะไร อ่ะโอเค เราเราเอาขึ้นมาแล้วนะครับ เราอะไรเราสามารถใช้ เราสามารถใช้เอ่อ skill มันได้เหรอ เอาละครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Hunt เอ่อ Showdown นะครับที่มาเล่นแทนไอ้ Cyberpunk โง่ๆนะครับที่ผมสั่งไปแล้วยังไม่มานะครับเนี่ยสองเดือนแล้วนะที่ผมรอคอยนะครับเออก็สองเดือนแหละนะที่ผมรอคอยนะครับยังไม่มาสักทีนั่นแหละนะก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดีนะครับผมว่าถ้ามันมาส่งวันนี้นะครับจะเป็นเวลาไหนก็ได้นะขอให้เป็นวันนี้นะครับผมอยากเล่นมากนะครับถ้ามึงไม่มาคือกูไม่เล่นจริงๆแล้วนะถ้าไม่มาก็ไม่เล่นแล้วนะครับถ้ามาวันพรุ่งนี้ก็ไม่เล่นแล้วถึงมึงจะมาก็ก็ไม่เล่นนะฮะเออก็ไม่เล่นไม่เล่นจริงนะเออนะผมเป็นแค่คนตัวเล็กๆนะครับที่มาบ่นเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับที่ไม่รู้จะเข้ารูดากของเอ่อคนส่งคนเว็บที่ผมสั่งไปหรือเปล่านะครับเออไม่รู้อะไรผมจะบ่นนะผมไม่รู้ว่าผมเป็นลูกค้านะครับผมมีสิทธิ์บ่นนะครับเออผมจะบ่นนะครับก็ไม่มีอะไรมากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าเบื่อๆวันไหนก็จะมาเล่นเกมอะไรให้ทุกคนดูก็ไว้ติดตามชมนะครับ